ผู้รับผลประโยชน์ ฌกสอสม ใส่เลขบัญชีผิด ส่งชื่อธนาคารผิด ปิดบัญชีธนาคารไปแล้ว มีสิทธิ์จะได้รับผลประโยชน์จาก ฌกสอสมไหม สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาตอบข้อสงสัยนะคะว่าสมาชิกอสมใส่ชื่อผู้รับผลประโยชน์ไปแล้ว แต่ผู้รับผลประโยชน์นะคะ ปิดบัญชีธนาคารที่ใส่เข้าไปแจ้งเข้าไปครั้งแรกไปแล้ว จะมีสิทธิ์ได้รับไหม แล้วบางคนก็ใส่เลขบัญชีผิด แล้วจะมีสิทธิ์ได้รับไหม จะทำยังไงถึงจะได้รับ หรือว่าบางคนก็จำไม่ได้ว่าตัวเองใส่ธนาคารอะไรไป แล้วจะทำยังไง เวลารับผลประโยชน์จะมีปัญหาไหมค่ะป้าปอจะมาเฉลยให้ทราบนะคะสำหรับเรื่องของผู้รับผลประโยชน์นะคะ ผู้ที่จะได้รับผลประโยชน์จาก สมาคมฌกสอสมก็คือผู้ที่อสม ผู้สมัครนะคะ ใส่ชื่อเข้าไปเป็นผู้รับผลประโยชน์ ต้องเป็นคนที่อสมระบุไว้เท่านั้นนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับ ถึงแม้ว่าอสมคนนั้นจะมีลูกห้าคน แต่ใส่เข้าไปแค่สองคน ก็จะเป็นแค่สองคนนี้ได้รับนะคะ อีกสามคนก็ไม่มีสิทธิ์นะคะ แต่ถ้าจะเพิ่มเข้าไปได้ไหมได้ค่ะ แล้วอันที่ใส่ผิดอยู่แล้วค่ะ จะทำยังไงดี ถ้าอสมเสียชีวิตจะได้รับเงินไหม ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้แจ้ง หรือว่ายังไม่ได้แก้ไขข้อมูล ค่ะป้าปอก็ตอบให้ทราบเลยนะคะ ว่าได้ค่ะ เพราะว่าเวลาที่อสมเสียชีวิต ทางสมาคมจะให้ส่งเอกสารเข้าไปอีกครั้งหนึ่งยืนยันตัวตนนะคะว่าคุณเป็นผู้รับผลประโยชน์นะ ก็จะต้องส่งเอกสารของผู้เสียชีวิตนะคะ ก็คืออสมที่เสียชีวิตนะคะ ก็จะต้องมีบัตรสมาชิกอสม หรือบัตรสมาชิกฌกสอสมนะคะ แล้วก็ สำเนาทะเบียนบ้านที่ประทับตามีคำว่าตายนะคะ แล้วก็ใบมรณบัตรนะคะ แล้วก็ส่วนตัวของผู้รับผลประโยชน์เองก็จะต้องส่งเข้าไปด้วยนะคะสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาบุ๊กแบงค์ที่จะให้เขาโอนเงินเข้านะคะ อันนี้คือตัวตนจริงๆ ตอนสุดท้ายนี่แหละค่ะคือตัวจริง ซึ่งอาจจะเป็นบัญชีเก่าที่เราเคยส่งเข้าไป หรืออาจจะเป็นบัญชีใหม่ ที่เราแจ้งเข้าไปว่าเราสะดวกรับธนาคารนี้ เบอร์นี้แบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ได้แน่นอนค่ะ ก็คงจะช่วยให้บรรเทาความทุกข์หายห่วงแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ป้าปอยืนยันได้ว่าเป็นความจริงนะคะ เพราะว่าป้าปอสอบถามทางเจ้าหน้าที่สมาคมผู้ที่เชื่อถือได้ มาตอบคำถามให้แล้ว ว่าป้าปอบอกแบบนี้คือถูกต้องแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ อสมเองก็ไม่ต้องห่วงวางใจได้ แล้วก็ตัวทายาทผู้รับผลประโยชน์ก็วางใจได้ค่ะ สำหรับวันนี้ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็ขอลาก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ